สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระอยู่ในช่วงปลายของ ยุคกลาง ย่างเข้าสู่ยุคต้นของยุคปลายนะครับเป็นบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิ์นะครับ ช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้องค์นี้ว่าองค์กวนอูนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆคิดอะไรนะครับเพราะว่า ศีรษะท่านนี่แดงนะครับเนี่ยศีรษะนี่แดงเหมือนกวนอูนะครับเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เทพเจ้าแห่งความกตัญญูกตเวทีนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เทพเจ้าแห่งความกตัญญูกตเวที นะครับ เทพเจ้าแห่งความ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเนี่ย ดูพระพักตร์ท่านนี่ แดง อมชมพู นะครับเลยทีเดียว แล้วเราก็ดูนะครับ เราดูเนื้อหาเราดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆความเก่าความเป็นธรรมชาติ เราดูภาพรวมก่อนนะครับ ก็คือ150 ปีนะครับถึง160 ปีควรจะเป็นยังไง เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับควรจะเป็นยังไงวัตถุชิ้นนั้น เราดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ย ดูซุ้มระฆังเป็นไงครับ สึกหรอไปเยอะนะครับเนี่ยฐาน แต่ละฐานเนี่ย เราเห็นเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะ ดูฐานสิงห์ดูฐานหมอนรองสิงห์แตกหลุดออกไปเยอะนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยมียางจิกยางรังยางนายางโมกป่านะครับ ยาชันเรือเนี่ยเอามาปิดเอามาครอบเอามาสัมผัสให้เป็นตัวยึด มวลสารที่เป็นผงวิเศษพุทธคุณ5ประการ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหแล้วก็ผงพุทธคุณเนี่ย นะครับ ซึ่งเราเรียกกันรวมๆว่าผง วิเศษ5ประการนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับดูภาพรวมเป็นเช่นนี้นะครับเป็นหลังกระดาน หลังเสี้ยนไม้ หรือว่าหลังหวีเสนียด ก็มีนะครับเพื่อนๆแต่องค์เนี้ย ครูบาอาจารย์ท่านก็พาเรียกว่าหลังหวีเสนียดนะครับ หลังหวีเสนียด เอาตามที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกท่านก็ ศึกษามาเยอะท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือท่านแยกแยะวิเคราะห์ให้เราเห็น ภาพรวมก็หลายครั้งนะครับ ท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียด แต่ก็นั่นแหละครับโดยส่วนตัวพ่อใหญ่มหาก็มักจะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับองค์นี้เป็นหลังองค์เสี้ยนไม้ พ่อใหญ่มหาอยากจะเรียกแค่นั้นนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเป็นไงครับเนี่ย เราดูภาพรวมกันก่อนเดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายนะครับ ว่า กล้องขยายกำลังสูงเนี่ยเห็นเนื้อจริงๆแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ พิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับสิ่งเหล่านี้ เรา เงินเราถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเงินเรา เช่าพระมาเนี่ย เราต้องรับผิดชอบเองนะครับ แรกๆเนี่ย เขาก็ลบเล้านะครับให้เรารีบจ่ายตังค์ คุยเนี่ยรีบปิดจ็อบนะครับคนนู้นมาดึงคนนี้มาผลักคนนั้นมาเล่า คือนามาเขาทั้งนั้นนะครับ ตัวเซียนเนี่ยทำท่านั่งนิ่งๆ <laughs> ตัวเซียนตัวเจ้าของพระนะครับวางมาดทำท่านิ่งๆ แต่มีลูกล้อเขานะครับโอ้โหผลักดันจูง น้ำชากาแฟอยากกินอะไรนี่โอ้โหเสิร์ฟ เป็นว่าเล่นนะครับ เมื่อเราโอนตังเมื่อเราจ่ายตังแล้วนี่โอ้โหหน้ามือนี่เป็นหลังมือเลยนะครับ พูด คำถามตอบคำแล้วก็อยากให้เรากลับเร็วๆ อยากให้เรากลับบ้านเร็วๆเมื่อเราจ่ายตังแล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเรา อยากจะเปลี่ยนเราไม่ชอบไม่ได้แล้วครับทีเนี้ย ปัญหาสารพัดสารเพนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับดังนั้นเนี่ย องค์ความรู้ที่เรามีเบื้องต้นนี่สำคัญนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้เป็นไงครับเนี่ยเนื้อ เพื่อนๆดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคเก่าก่อน องค์นี้เป็นไงครับเพื่อนๆองค์กวนอูดูหน้าท่านนะครับ แดง แดงอมชมพูนิดๆนะครับ แล้วดูลักษณะการหลุดไปขององค์พระ ของเนื้อของมวลสารเองนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับอยู่ด้านใน เพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหาเนี่ย จะเป็นองค์ครูนะครับเป็นเนื้อครูเลยทีเดียวองค์นี้ เพื่อนๆ เป็นเนื้อที่พ่อใหญ่มหาเนี่ย หวงแหนนะครับองค์นี้ ดูด้านในซุ้มระฆังเป็นไงครับ เนี่ยด้านในซุ้มระฆัง เนื้อนี่ม้วนนะครับ แล้ว ตรงเข่าเนี่ย ออกไปหมดแล้วนะครับ มวลสารนี่สึกหรอไปหมดแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็น ฐานหมอนรองสิงห์เห็นไหมครับ ฐานหมอนรองสิงห์เนี่ย ถ้ามาสังเกตดีๆไม่เห็นแล้วนะครับเนื้อนี่สึกหรอไปหมดแล้วองค์เนี้ย เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ ผ่านการใช้แบบโบราณนะครับ เขาจะเอาพวกไม้ตอกนะครับหรือไม้ไผ่ หรือ เครือไม้บางชนิดที่เหนียวทนนะครับ มา ดักทอ เพื่อที่จะ เอามามัดกับองค์พระแล้วก็แขวนนะครับแขวนคอแล้วก็หรือไม่ก็เก็บไว้ แทนใส่กรอบคนโบราณเขาทำนะครับ ดักทอห่อผ้า ด้วยเสี้ยนไม้ ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับเราดูซุ้มระฆังนะครับ เนี่ยซุ้มระฆังในเนื้อในม้วนยุบย่นหดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูระยะใกล้กันบ้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูหน้าท่านนี้ครับ มวลสารนี่ลอยเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยดูด้านในนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นองค์ของครูบาอาจารย์นะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะครับพ่อใหญ่มหาเคยดูคลิปนะครับของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อพ่อใหญ่มหาก็เป็น FC ท่านนะครับ <laughs> พ่อใหญ่มหาก็เป็น FC ก็คือติดตามช่องของท่านดูของท่านตลอดนะครับอย่างท่านพี่รุตนะมีเรื่องเล่านะครับ อาจารย์ เรียกท่านพี่นะครับท่านพี่รุตนะมีเรื่องเล่านะครับเป็นชื่อช่องท่านนะครับ คนติดตามท่านก็หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับท่านเอาพระสมเด็จคนดังนะครับ พี่รุตนะมีเรื่องเล่านี่ท่านเอาสมเด็จ ของคนดังของดารานะครับของคนในวงการน่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับพ่อใหญ่มหาจำตอนไม่ได้นะครับแต่ว่าเคยดูนะครับ ท่านเอาพระสมเด็จของครูขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับของครูสลานะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ชอบดูรายการนะครับครูสลาเวลาท่านไปตัดสินเป็นกรรมการ ทีวีช่องหนึ่งนะครับพวกร้องเพลงนะครับพวก เป็นเกมร้องเพลงนะครับ ครูสลาเราท่านมักจะไปเป็นกรรมการตัดสินแล้วก็จะมีพระสมเด็จท่านก็จะแขวนพระสมเด็จนะครับท่านมีหลายองค์นะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ว่าคลิปนั้นน่ะ ท่านพี่รุตนะมีเรื่องเล่าเนี่ยท่านเอาสมเด็จของครูสลามานะครับ โอ้โหแบบ ดูแล้วนี่เนื้อนี่ออกแบบก้านมะลิแห้งเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับลองสืบค้นดูได้ มวลสารลอยเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา เม็ดพระธาตุ เนื้อนี่ลอยเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับนี่เนื้อหลุดไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วท่านพี่รุตนะมีเรื่องเล่าต้องก็บอกว่าเหมือนกับองค์นั้นน่ะ จะเป็นองค์ที่โดนแช่น้ำมานะครับ แช่น้ำมาแล้วก็ฝนทำยาเหมือนที่พระมหาได้เล่าในคลิปก่อนนะครับนั่นแหละเหมือนเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้พระมหาก็เป็นเหมือนของท่านพี่รุตนะมีเรื่องเล่าที่ท่านกล่าวไว้ในคลิปนั้นนะครับเนี่ย มวลสารลอยเลยอย่างเงี้ยหลุดออกไปเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับอย่างเงี้ย คือแทบไม่เห็นขาแล้วนะครับเนี่ยขาท่านจะเป็นพื้นเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆขาเนี่ยขาเข่าตรงเนี้ย แทบจะเป็นพื้นผิวของที่ บริเวณที่เป็นพื้นพระไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ย คลาสสิกมากนะครับ ต้องขอบคุณท่านพี่ เป็นอย่างมากนะครับที่นำสมเด็จคนดัง นะครับ อย่างนี้เราต้องดูมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆคลิปครูบาอาจารย์ที่ท่านนำมาลงอย่างเงี้ย ท่านลงทุนนะครับท่านลงทุนท่านใช้เวลากว่าที่จะมาแต่ละคลิป ให้เราดูนี่คนดูเป็นแสนนะครับคลิปนั้น <laughs> ท่านพี่รัตนะมีเรื่องเล่าเอามา ให้เราดูนะครับคลิปสมเด็จคนดังของครูสลานะครับคนดูเป็นแสนนะครับเพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยนะครับเพราะว่า พระยมหาเองก็ติดตามนะครับติดตามช่องท่านก็ดูตลอดนะครับ เห็นไหมครับ นี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย อันเนี้ยก็ต่างจิตต่างใจนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแล้วก็พิจารณานะครับจะจริงจะแท้จะยังไงพระมหาก็ไม่ได้ไปบังคับใครให้เชื่อนะครับ ดังคลิปก่อนได้กล่าวแล้วนะครับถ้าเรามีองค์ความรู้นะครับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปของพ่อใหญ่มหาเนี่ยพ่อใหญ่มหาเชื่อว่าเรามีองค์ความรู้ทั้งนั้นเลยครับเรารู้เลยนะครับ จริงจริงไม่จริง แท้ไม่แท้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเหมือน พ่อใหญ่มหาไปดูของครูบาอาจารย์นะครับ จับมาก็รู้นะครับจริงไม่จริง จริงไม่จริงแท้ไม่แท้ก็รู้อยู่แก่ใจเลยนะครับเห็นไหมครับ เมื่อพ่อใหญ่มหาเป็นเช่นนี้ เพื่อนๆ FC ก็ต้อง ไม่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่สำคัญเราอย่าวิ่งเอาพระที่คอเราไปให้คนโน้นดูคนนี้ดู นะครับไปให้เขาพูดไปให้เขาวิจารณ์พิจารณาทำให้จิตตกนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อนะครับเนื้อสวยไหมครับเนี่ยเนื้อสวยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยแท้ธรรมชาติ ควรจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองถามใจตัวเองดูนะครับ เนี่ยเนื้อหลุดไปเลยนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูเนื้อสิครับ สวยงามมากนะครับเนื้ออย่างเงี้ย หาดูยากนะครับเนี่ย เนื้อนี่หลุดไปเลยนะครับดูพระพักตร์สิครับอย่างนี้เนื้อหลุดไปเลยนะครับเนื้อไม่มีแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็มีนะครับ เราเห็นเราดูเราก็ มหัศจรรย์นะครับ ดูเนื้อที่เป็นองค์พระนะครับหายไปจนจะเป็นพื้นเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับพื้นเสมอขององค์พระนะครับ อย่างเงี้ยไม่มีโอกาสเราไม่ได้ดูเราไม่ได้เห็นนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันนะครับ หลังวิเสนียดเห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้โหดูหลังท่านเนี่ยครับเนี่ย ยุบแยกปีออกแตกร้าวรานไปทั่วเลยนะครับ แล้วร่องรอยของหวีเสนียดเขาก็แบบ คือไม่เรียบตึงนะครับนี่ยุบแยกปีร้าวรานออกเป็นจุดๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย ความเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะเป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะครับ ปิดเพราะ เนื้อพระมันหลุดออกไปเยอะนี่ครับ เจ้าของพระเนี่ยก็ลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงติดหน้าไม่ติดหลังติดหลังไม่ติดหน้าอย่างนี้นะครับก็หลุดออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็คลาสสิกนะครับเป็นความงามขององค์พระนะครับแบบนี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ